สวัสดีครับ ผมเดินหมูแล้วนะครับ อยู่สมจิตการช่างอำเภอค้อวังนะครับวันนี้เครื่องบดแกบมากระทัดรัดเลย เอ่อสี่สิบแปดนิ้ว ศูนย์จุดแปดนิ้วนะผมบอกไว้ก่อนศูนย์จุดแปดนิ้วแล้วก็แยกลำออกเป็นสองช่องเหมือนเดิม นะครับ ความละเอียดละเอียดกับหยาบเนาะ ข้าวเปลือก บดข้าวเปลือก ข้าวเปลือกมอเตอร์เป็นห้าแรงอันนี้ ราคาที่ไม่ไม่ขายมอเตอร์ก็ก็ได้นะครับถ้าลูกค้าไม่เอามอเตอร์ก็ลดไป นะครับ ราคาย่อมเยาเหมือนเดิมเป็นมือสองนะเป็นมือสองนะ อันนี้ตัวหยาบเนาะ
ตัวยาว
หยาบหยาบอันอันนี้เป็นลำหยาบมันจะมีอันนี้เราบดข้าวเปลือกนะมันก็เลยเป็นข้าวปลายหน่อยนึง อันนี้ตัวละเอียด ตัวละเอียดอยู่ฝั่งนี้
ละเอียดอ่าเอาใส่กระแจหน่อยพวกนี้
อ่าว่าจำนี่ละ เพราะว่าบดกับเปลือกมันได้จังที่ล่ะก็เอาแกบใส่น้ำมันก็จะเป็นอีก นี่นะครับ ไฟบ้านธรรมดาเนาะไฟสองสายธรรมดา ครับผม เงียบดีจ้ะป๋าตัวนี้ เงียบดีเงียบดี เนี่ยมันมีแต่ข้าวเปลือกเลยครับดิ มันออกมาแบบนี้ นะโอเคครับ